วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงการงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร
ประวัติส่วนตัวนางเบญจพรเสมา ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบเจ็ด บ้านท่าฉนวน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ประวัติการศึกษาระดับประถมศึกษาโรงเรียนอนุบาลลุมพุก วันครู สองพันห้าร้อยสาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเบญจมมหาราชระดับปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต Plant Science มหาวิทยาลัยขอนแก่นระดับปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ โรงเรียนผังปามสี่ อำเภอดวนกาหลง จังหวัดสตูล อาจารย์หนึ่งระดับสาม สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก โรงเรียนวัดป่าคา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาจารย์หนึ่งระดับสี่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก โรงเรียนวัดโพแตงใต้ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาจารย์หนึ่งระดับสี่ รักษาราชการแทน เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านเชียง รากน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาจารย์หนึ่งระดับสี่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสอง วัดช้างใหญ่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาจารย์สองระดับหก สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โรงเรียนวัดศรีวิชัย จังหวัดชัยนาท อาจารย์สองระดับเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โรงเรียนสิทธิพยากรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรงเรียนวัดพยอมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รักษาการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกุดีประสิทธิ์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รักษาการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีประชา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบเจ็ด บ้านท่าฉนวน จังหวัดชัยนาท วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษดำรงตำแหน่งถึงปัจจุบัน
ไกลสุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่งไหนไหน ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ ไกล ขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้ฉันขอสัญญาจะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้ โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ